สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับเกม Terraria ในตอนที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อวานนะครับ อ่ะ ผมลืมพูดไป ในช่วงนี้ผมจะทำการไลฟ์เล่นเกม Terraria ในความยากแบบ Hardcore Master Mode นะครับ ซึ่งตอนที่ผมเล่นไปเนี่ย ก็มีหลายๆคนตั้งคำถามมานะครับว่า เฮ้ย ไอ้ Hardcore เนี่ย มันต่างกันยังไง แล้ว Master Mode มันคืออะไรกันแน่ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงให้ครบเลยแล้วกัน ถึงการสร้างตัวละครในรูปแบบต่างๆ แล้วก็การสร้างโลกในแบบต่างๆ นั่นเอง เพราะว่าน้องๆ รวมถึงหลายๆ คนอาจจะไม่ได้รู้ถึงจุดนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เริ่มมาเดี๋ยวเรามาสร้างตัวละครกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาที่ Single Player แล้วก็กด New เนาะนี่ครับ ตอนสร้างตัวละครในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ที่เก่ากว่านี้ มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถหาโหมดที่แตกต่างกันได้อยู่นะ อันนี้ผมก็ต้องพูดไว้ก่อนว่าผมอ้างอิงจากเวอร์ชันล่าสุดก็คือ หนึ่งจุดสี่ นะครับ โดยในปัจจุบันจะมีอยู่ สี่ โหมดด้วยกัน นั่นคือโหมด Journey โหมด Classic โหมด Medium Core แล้วก็ Hardcore นั่นเอง เดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่โหมด Journey กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งตัวละคร Journey เนี่ยเราจะสามารถเล่นได้ในโลกที่เป็นโลกแบบ Journey Mode เท่านั้นนะครับ เผื่อใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเรามาอธิบายกันแบบชัดๆเลยแล้วกันเนาะ พอเรากดเล่นนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีโลก Journey อยู่ด้านบนเราเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโลกที่ผมได้สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งในเกมโหมดนี้โลกและตัวละครของเราเนี่ยต้องสัมพันธ์กัน ถ้าตัวละครของเราเนี่ยไม่ได้เป็นโหมด Journey เราจะไม่สามารถเข้าโลกที่เป็นโลกของ Journey Mode ได้ และแน่นอนครับ ถ้าเราสร้างตัวละครแบบ Journey Mode เราจะไม่สามารถเข้าโลกที่เป็นโลกธรรมดาได้ อย่างเช่น Classic Expert และก็ Master นั่นเอง ซึ่งความแตกต่างระหว่าง Journey Mode กับโหมดธรรมดาจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ เราเข้ามาสู่โลก Journey Mode เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งความแตกต่างอย่างแรกที่เราได้เห็นชัดเลยนะครับ นั่นคืออุปกรณ์มีการอัปเกรดมากขึ้น ตั้งแต่อาวุธที่เดิมทีแล้วเป็น copper เนาะ อันนี้กลายเป็น iron นะครับ และจะมีไอเทมที่มีชื่อว่า Flint Staff ซึ่งเป็นไอเทม summoner นะครับ มันก็คือรังนกที่อยู่บนหัวเรานี่เอง และมันจะคอยโจมตีช่วยเหลือเราเนาะ ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีอะไรเพิ่มเติมให้กับเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นคบเพลิง เชือก แล้วก็ Magic Mirror ที่เราสามารถวาร์ปกลับบ้านได้โดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับ ถ้าถามว่าโหมดนี้มันเหมาะกับผู้เล่นในรูปแบบไหน ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับ หรือว่าผู้เล่นที่แบบอยากจะเล่นแบบครีเอทีฟอะไรประมาณนี้ เพราะมันมีเครื่องอำนวยความสะดวกที่เยอะมากๆเลยนะครับ โดยมันจะเรียกว่า power menu ซึ่งมันจะเป็นไอคอนน้องกระต่ายที่สวมหมวกวิศวกรอยู่นะครับ และเมื่อเรากดเข้าไปแล้วมันก็จะมีแถบแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยโกงแบบโคตรๆเลยนะครับแถบแรกก็คือ Duplicate Menu นะครับ อันนี้จะทำให้เราเนี่ยสามารถเรียกของได้อย่างไม่จำกัด แต่กว่าที่เราจะได้มานั้น เราต้องเก็บไอเทมนั้นๆมา research ก่อนนะครับ อย่างเช่นดิน เราต้องเก็บดินมา หนึ่งร้อย อัน ทีนี้เราก็ไล่เก็บเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการ skip ไปแล้วกันนะ โอเคครับ เมื่อเราเก็บครบร้อยอันแล้วเนี่ย เราก็เอาไอเทมนี้นะครับ มาใส่ในแถบ Research เราเอาไอเทมนี้เนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วเราทำการกด Research นะครับ ปั๊บ นี่ ทีนี้เราก็จะสามารถมีบล็อก dirt เนี่ยเท่าไหร่ก็ได้แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าโคตรโกงนะฮะ ประมาณนั้นแหละนะ คือมันเป็นโหมด Creative ที่แบบมีความคล้ายคลึงกับ Minecraft แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างมันง่ายไปหมด คือเราสามารถเสกได้ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ใช่แบบนั้นนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับเปลี่ยนเวลาได้ตามใจเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะให้มันเป็นตอนแบบกำลังใกล้เช้า ตอนแบบว่าเช้าๆหน่อยนะครับ ตอนกลางวัน ตอนกลางคืน หรือว่าตอนมืดแล้วนะครับ หรือว่าเราอยากจะให้เวลามันหยุดนิ่ง อ่า หรือว่าเราอยากจะให้เวลามันเร็วขึ้นนะครับ กี่เท่า อ่า ว่ากันไปนะครับ ให้มันเร็วขึ้นไปอีกแบบเท่าตัวนะครับ สองเท่า เร็วขึ้น สอง เท่าไปเลย อะไรประมาณนี้ ก็สามารถทำได้นะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับเปลี่ยนสภาพอากาศได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะให้มันมีลมพัดนะครับ มันแบบเร็วแค่ไหนไปทางไหนทิศทางไหนอะไรอย่างนี้ หรือเราอยากจะให้มันฝนตกหรือฝนไม่ตกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ แบบฝนตกหนักๆไปเลย หรือว่าแบบฝนตกแบบเบาๆอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ หรือแม้แต่ว่าทุกคนอ่ะอยากจะให้โลกนี้เนี่ยอยู่ในสภาพโลกแบบไหนก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราสามารถเลือกความยากแบบ เป็นโหมด master เลยก็ยังได้นะ ดูดินะครับ ตอนนี้คือเราเล่นเป็นโหมด master แล้ว มันก็หมายความว่าเราเนี่ยสามารถฟาร์มของได้ แล้วก็อยู่ในโหมด master ไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในโหมด Journey ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ความยากแบบอื่นกันบ้างดีกว่าเนาะ ความยากแบบต่อไปก็คือความยากแบบ Classic นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนที่ทุกคนเล่นนั่นแหละ เวลาที่เราตายเนี่ยมันจะ drop เงินออกมา อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการ skip เลยละกันเนาะ มาที่ความยากรูปแบบต่อไป ความยากแบบนี้เมื่อเราตายนะครับ มันจะทำให้ไอเทมทุกไอเทมที่อยู่ในตัวของเรา drop หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ โดยตัวละครที่เลย Classic ไปเนี่ย อย่างเช่น Classic Mediumcore แล้วก็ Hardcore นะครับ เราสามารถเล่นในโลกที่เป็นโลก Classic Expert แล้วก็ Master ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันว่าเวลาตายแบบ Mediumcore เป็นยังไงนะ มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ ถ้าเราไม่ลองก็จะไม่มีใครรู้ใช่ไหมล่ะครับ เอื้อ ก็จะประมาณนี้นะครับ ของทุกอย่างก็จะตกลงที่พื้นเนาะ แล้วเราเนี่ยสามารถมาเก็บได้นะครับ ก็คือเหมือนแบบ Minecraft นั่นแหละ พอพูดมาถึงขนาดนี้เนี่ย หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เฮ้ย แล้วเราจะเล่นในโหมด Mediumcore ไปทำไม หรือว่าแม้กระทั่ง Hardcore เนี่ย เราจะเล่นไปเพื่ออะไรนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าเราเล่นกันเนี่ยเพื่อความท้าทายและก็ความสนุกส่วนตัวกันล้วนๆเลยนะครับ มันก็เหมือนกับเวลาที่เราเล่นเกมอื่นๆนั่นแหละครับ ที่มันมีความยากแบบ Easy Normal Hard อะไรอย่างนี้ การที่เราเล่นแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึก challenge ตัวเองมากขึ้น และเวลาที่เราชนะได้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แต่สุดท้ายมันก็แล้วแต่คนนะ บางคนอาจจะชอบเล่นโหมด Journey บางคนชอบ Classic Medium Core หรือว่าอาจจะชอบเล่นโลกที่เป็นโลก Journey ที่เราสามารถฟาร์มของได้ไม่จำกัด อันนี้มันก็สุดแล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าเราจะเล่นเกมยังไงให้มีความสุขให้กับตัวเราได้มากที่สุด อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนั่นแหละครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองสร้างตัวละครแบบ hardcore ให้ทุกคนได้ดูกัน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ ในความยากโหมด hardcore นี้ ถ้าเราตายเมื่อไหร่ มันจะเป็นการตายแบบถาวรนะครับ ก็คือตายแล้วตายเลย ซึ่งหลายๆคนน่าจะสงสัยนะครับว่า เฮ้ย มันเป็นยังไง ไป เดี๋ยวลองดูกันครับ เดี๋ยวลองตายให้ทุกคนได้ดูกัน เว้ย นี่ผมตายหรือยังเนี่ย เออ เรียบร้อยครับ เมื่อเราตายแล้วก็เหมือนเดิมครับ ของมันจะตกนะ แล้วก็เราจะตายแล้วตายเลยนะครับ นั่นคือเราจะกลายเป็นสภาพผีแบบนี้นั่นเองนะครับ คือนั่นแหละฮะ แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย ไม่น่าตายเลยอะไรอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนคือถ้าเรามีของน้อยๆ อย่างเช่นเมื่อกี้ มีแค่ดาบ pickaxe ขวานแค่เนี้ย มันก็ยังพอที่จะแบบ เออ พอให้อภัยตัวเองได้นะครับ แล้วก็ไปเริ่มสร้างตัวละครใหม่ แต่ว่าถ้าเป็นเหมือนแบบในคลิปผมที่กำลังจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็น มันก็น่าเศร้าพอสมควรนะครับ เบรก เอ้ย no เอาล่ะ เมื่อเราพูดถึงตัวละครไปแล้ว เดี๋ยวลองไปลองดูที่โลกกันบ้างดีกว่าว่า เออ โลกเนี่ยมันจะมีการสร้างโลกที่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ เนี่ยเราสามารถ customize โลกได้พอสมควรเลยนะครับ อย่างแรกคือเราสามารถเพิ่มขนาดให้โลกใบนี้เนี่ยเล็กหรือว่าใหญ่ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยในเวอร์ชันก่อนๆก็มีเนาะนะครับ ไม่ว่าเราอยากจะให้โลกมันใหญ่มากแค่ไหน ซึ่งความแตกต่างในแต่ละโลกเนี่ยก็คือถ้าโลกมันเล็กมากๆนะครับ ของเนี่ยมันก็จะหาได้ง่าย แต่ว่าของมันก็จะมีอยู่จำกัดมากๆ เนื่องจากว่าสภาพโลกมันก็จะมีให้เท่านั้นแหละฮะ เมื่อโลกใหญ่ขึ้น มันจะส่งผลให้การผจญภัยของเราเนี่ยมันกว้างขวางมากขึ้น มีแร่ให้เราได้เก็บมากขึ้น มีอะไรให้เราได้สำรวจอะไรเงี้ยมากขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่เราแหละว่าเราอยากจะให้โลกมันเล็กหรือว่ามันใหญ่ก็ ขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะ ต่อมาคือความยากนะครับ อันนี้ก็มีตั้งแต่ Journey อันนี้ก็ผมพูดไปเมื่อกี้เนาะ ก็คือโหมด Journey เนี่ยมันจะเป็นโลกที่ให้เราสามารถ ฟาร์มของแล้วก็สัตว์ประหลาดหรือ monster เนี่ยมันก็จะอ่อนกว่าเดิมมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะมีไล่ไปถึง Classic นะครับ Expert และก็ Master นั่นเอง ในโหมด Master เนี่ยทุกอย่างมันก็จะยากขึ้นแบบมากๆ แล้วก็จะมีไอเทมที่เฉพาะของโหมด Master ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นพวก Evil Biome ที่เราสามารถเลือกได้นะครับ โลกใบนี้จะมี Evil Biome หรือว่า Biome ปีศาจอยู่ สอง รูปแบบด้วยกัน นั่นคือ Corrupt และก็ Crimson นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมอยากจะแนะนำก็คือให้เราเลือกแบบ random นะครับ เพื่อให้การเล่นเนี่ยเราสามารถเล่นได้หลายครั้งมากขึ้นนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือการสร้างตัวละครและสร้างโลกในเกม Terraria นะครับ หวังว่าคลิปนี้อาจจะคลายข้อสงสัยให้กับคนดูหรือว่าผู้เล่นเนี่ยไม่มากก็น้อยเนาะ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ